โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็มาบ้านป้าบุหลันนะคะ ชมความน่ารักของเด็กๆกันก่อน น้องครับลูก นี่
ข้าวต้ม
ติดใจตัวนี้มาก
ไหนเอ่ย
เหมือนพี่เตี้ยมมากเลย น้ำ
กาแฟ
กาแฟ หน้าเหมือนพี่ต้วมเตี้ยมมากเลย กลัวคนค่ะเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ค่อยได้เจอใคร
อื มข้าวซอย
ข้าวซอยสวยนะ
ข้าวซอย
สีลายเหมือนแมวที่
สองสีเออ ใช่
ไอไอเป็นพรีเซนเตอร์ของคานิว่าค่ะ
เออ นั่นแหละ
อ่า
ไอ้นั่นข้าวซอยไอ้นั่นคุกกี้
อ่าคุกกี
คุก้กี้นี่ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ต้มต้มเหมือนลูกแม่เกียง
อ่า นู่นไอ้นั่นปูเป้กับข้าวโอ๊ต
ปูเป้
ตาโอ๊ ต
ปูเป้เหมือน
ตาปูเป้พูดเก่งค่ะพูดเก่งมากเลยเธออะ
เหมือน เหมือนน้องลูกชิ้นแมวของบ้านคุณพี่จันเลย
ใช่ใช่ แมวลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นแมวหล่อ
อันนี้ตัวเมียเหรอ
น่ารักอ่ะแต่ละตัว
อันนี้ข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างกับชาลีชาลีกับมารุ
มารุ ชาลี โอ้ย
แอบแอบกันหมด
อันนี้เจ้าหญิงของบ้าน
นี่น้องอันน้องน้ำชา
น้องน้ำชา
อันนี้น้องน้ำชาน้องน้ำชาอายุสิบสี่ปีแล้วนะคะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
สิบสี่ปีแล้วค่ะน้ำชา
วันนี้ที่แม่มาบ้านป้าบุหลันก็คือ พ่อของพ่อพี่ต้วมเตี้ยมมาทำมาติดติดอะไรนะพ่อ
ติดตาข่าย
ติดตาข่ายค่ะ
ชั่วคราว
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 เพราะเปิดไม่ได้
<coughs> เพราะว่า จะได้เปิดประตูออกไปบ้างอะค่ะ เด็กๆจะได้รับลมบ้าง ไม่อย่างนั้นเด็กๆจะแบบ ไม่ได้รับลมเลยอะค่ะ ก็เลยให้พ่อต้วมเตี้ยมมาติดตาข่ายให้ชั่วคราวก่อนที่ ก่อนที่จะทำประตูแบบบ้านแม่อ้อยอะค่ะ เป็นประตูเหล็กอะค่ะ เพราะจะได้เปิดปิดได้ง่ายเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ทำชั่วคราวไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้เปิดประตูให้เด็กๆได้รับลมบ้างเนาะ ไม่อย่างนั้นก็อยู่แต่ในห้อง
อืมน้องๆก็อยากให้เขาเห็น โลกภายนอกบ้างให้เห็นนกเห็นกา
เห็นโอ้ใช่ ก็เลยมาติดกันชั่วคราวก่อนนะคะ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้ก็จะทำทำเป็นอะไรนะคะป้าหลันตรงนี้
ตรงนี้หรอ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะทำเป็นชั้นอย่างน้อยก็ให้เขาได้เห็นข้าง
อ๋อ เป็นชั้นให้เขาได้นั่งใช่ไหมคะ
นอกหน่อยเออทำเป็นตั้งแบบ ทำแบบ อะไรเขาเรียกทำชั้นเออเอามัน
เอาไม้ไม้ไม้เป็นเป็นปู
ลอย
รองเออชั้นลอย
ชั้นลอยอ๋อเออ เรียกก็ไม่ถูกเนี่ย
ทำชั้นลอยให้ให้เด็กๆนี่ตรงนี้ก็ได้นั่งหลายตัวแล้วนะเนี่ยจุ่มนู้นถ้าหาว่าเสร็จแล้วที่จุ่มนู้นน่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่อยเช็ดค่อยไหวจะไม่ไม่ไหวจะทำจริงๆกับในบ้านเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นไปมา อืมใช่ เพราะว่าเพิ่งพื้น
อันนี้ก็ป้าหลันแกก็
ยังเหรอ ทำไปก่อนแล้วบาง
เปิด บานเกล็ดไว้นะคะ เพื่อให้ลมมันเข้าไงก็เลยเอาอันนี้มา มาตอกไว้ก่อนนะคะ ก็ทำกันไปตามอัตภาพตามภาษา
เออเดี๋ยวก็เป็นแล้วเออเดี๋ยวก็เป็นแล้วก็มาดูอีกทีนะเออใช่
คุณแม่ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาเรียกคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณแม่ก็ไม่รู้อะไรวันวันไม่รู้อะไร เยอะแยะ เดี๋ยวก็ตั้งเด็กเดี๋ยวก็ตั้งคนแก่เดี๋ยวก็ตั้งแมวตั้งหมา
ทำ ทำกันไปตามอัตภาพ
จัดเลย
เอาเรื่องไปแล้ว
ไม่ใช่จริง
อ้าวไหนล่ะลูกน้าเอ
ไหน น้ำปานปาน
น้ำป่านลูกครับ
ปาน ปานครับ
โอ้แต่ง
ปาน
แต่งหล่อใหญ่เลย
น้ำปาน
ไม่สนแล้ว
น้ำปาน
ปั่นครับลูก
ปานเอ้ยปาน
จ้าเอ๋โอ้โอ้ดูดูน่าจะดุ้ง
ปาน ปาน ปานครับปานนี้ลูกนี่ปานปานทางอาม่านี่ลูกนี่
โอ้ไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
น้ำปาน นอนนอนแล้วปานนี่เวลาเขานอนไงปาน ปาน
จ้าเอ
ปา น นอนแล้วก็ข้างล่างทำไมลูกทำไมทำไมทำไมคะ
แม่ค่ะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ